ฉันชื่ออิ่มบุญ นิยามของคำว่าบ้านสำหรับฉัน คือบ้านที่อยู่แล้วอบอุ่น มีความสุข มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ ฉันอาศัยอยู่กับยายเพียงสองคน พ่อกับแม่ของฉันต้องทำงานต่างถิ่น เพื่อหาเงินมาดูแลคนในครอบครัว ความสุขของฉันในทุกๆวันคือได้ทำกิจกรรมร่วมกับยาย ช่วยยายทำงานบ้านเพื่อแบ่งเบาภาระท่าน ไปทำบุญที่วัดกับยายเป็นประจำ ทุกเช้าฉันจะเก็บผักไปขายตามหมู่บ้านที่ฉันเดินผ่านก่อนถึงโรงเรียน เพื่อเป็นการหารายได้ช่วยยาย บ้านฉันอาจจะไม่ร่ำรวย อาจไม่มีทุกอย่างเหมือนคนอื่น แค่ฉันได้เห็นรอยยิ้มของยาย ฉันก็มีความสุขแล้ว